สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Essential Oil by Healthygift นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ Essential Oil ที่จะมาแนะนำทุกคนนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ เป็นชิ้นพิเศษที่ทาง doterra ค่ะ ให้สำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกนะคะ แล้วก็ซื้อครบคะแนน 125 PV นะคะ และเราก็จะได้ Product of the Month นะคะ มาใช้ซึ่ง Product of the Month นี้นะคะ จะเป็น Product ที่ไม่สามารถที่จะหาได้ในสินค้าที่วางจำหน่ายทั่วไปค่ะสำหรับเดือนที่ผ่านมานะคะ เดือนตุลาคมนะคะ Product of the Month ของเรานะคะ ก็คือ White Grapefruit ค่ะ นี่เลยนะคะ เราจะให้ดูกันตรงนี้เลยนะ ซึ่ง White Grapefruit ตัวนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งดมนะคะ ทั้งทาแล้วก็ทั้งใช้บริโภคได้ด้วยนะคะ White Grapefruit นะคะ จะเป็นพืชตระกูลส้มนะคะ เรียกว่าตระกูลซิตรัสนั่นเองค่ะ กลิ่นของเขานะคะจะมีความพิเศษจากส้มทั่วไปนะคะ เขาจะมีความหอมหวานเข้ามานิดนึงนะคะ ซึ่งถ้าใครที่ชอบกลิ่นหวานๆ กลิ่นแบบเปรี้ยวๆ fruity นะคะ ก็แนะนำ White Grapefruit ได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้อาจจะต้องรอเป็น Product of the Month ในรอบถัดไปนิดนึงนะคะ มาดูถึงคุณสมบัติกันบ้างนะคะสำหรับ White Grapefruit นะคะ ก็จะมีคุณสมบัติในการทำความสะอาดนะคะ กลุ่มของพืชตระกูลส้มทั่วไปค่ะ สังเกตง่ายๆเลยค่ะ เขาจะสามารถที่จะทำความสะอาดข้าวของเครื่องใช้เครื่องครัวได้นะคะ สามารถช่วยขจัดความมันนะคะ คราบต่างๆที่ติดอยู่บนพื้นผิวนะคะ White Grapefruit สามารถที่จะนำมาทาผิวหน้าแล้วก็ผิวกายได้ ช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสนะคะ แล้วก็ลดจุดด่างดำอย่างฝ้ากระหรือรอยสิวนะคะ ได้ดีมากๆ แต่ข้อแนะนำนะคะเหมือนเดิมค่ะ พืชตระกูลส้มนะคะที่เป็น Essential Oil เนี่ยหลังจากทาแล้วนะคะ แนะนำให้หลีกเลี่ยงการถูกแสงแดดเป็นเวลา 12 ชั่วโมงนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ Essential Oil White Grapefruit นะคะ ก็ยังสามารถที่จะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญนะคะของร่างกาย และสำหรับคนที่ออกกำลังกายควบคู่ด้วยนะคะ การที่เราใช้ White Grapefruit ก็ช่วยให้ประสิทธิภาพของการออกกำลังกายดีมากขึ้นค่ะ เรานำไปผสมใน Diffuser นะคะ จะทำให้บรรยากาศในบ้านนะคะ รู้สึกสดชื่น ปรับอารมณ์ปรับมูดของเราในวันนั้นนะคะ วันไหนที่ต้องการใช้พลังก่อนออกไปทำงานนะคะ ก็สามารถที่จะ add white grapefruit เข้าไปใน diffuser นะคะ วันนั้นของคุณก็จะเป็นวันที่ดี แล้วก็เป็นวันที่คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากๆค่ะ และนี่ก็คือคุณสมบัติของ white grapefruit นะคะ ที่เป็นสินค้าพิเศษนะคะ ประจำเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ Essential Oil นะคะของ doterra ก็สามารถที่จะ Inbox เข้ามาที่ Facebook Page นะคะ Essential Oil by Healthygift ได้เลยนะคะ หรือใครที่สนใจอยากจะทำธุรกิจนะคะ ก็ Inbox เข้ามาได้เลย หรือว่าติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ท้ายคลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Essential Oil by Healthygift ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเรามี Essential Oil ตัวไหนที่จะมาแนะนำทุกคนอีก ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามใน Facebook ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ